อันนั้น หวัดดีครับผม บรรยากาศมันได้ครับ นี่มาเลยครับ วันนี้เราจัดอะไรนี่ ขอบคุณอาชีพของผมเหมือนเดิมครับ นี่ ไอ้ยาครับ เนี่ย เราล้างทำความสะอาดดีอย่างดีเลยครับ หมึกกล้วย หมึกศอก แม่กุ้งครับ ไอ้นี่วันนี้เราจะมาย่างจุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนะ เพราะว่าวัตถุดิบสดๆ เนี่ยครับ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันมากมายครับ ไม่ต้องไปปรุงแต่ง ไม่ปรุงไม่ได้เลยครับ เราย่างจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับ นี่ มาเลย เพื่อนๆ รู้จักไหมครับนี่ ไอ้นี่คือหมึกการ์ตูนหรือว่าหมึกกะตอยนะครับนะ เป็นทีเด็ดเลยครับผม ไอ้นี่คือว่าลวกเลยครับ จุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อยากเด็ดอย่างแรงเลยครับ อันที่หัว ได้สังเกตได้ดีครับ ที่หัวขาวๆ ใสๆ นี่คือไข่มันทั้งหมดเลยนะครับนะ นี่คือไข่มันเป็นครับ ที่หัวมันเนี่ยเราต้มถึงเราจุ่มกับใจนี่เรามาเลยมา ไฟกะร้อนเนี่ย เราย่างเลยครับ เราย่างแบบว่าไม่ปรุง เราไม่ปรุงอะไรเลยครับ นี่หมึก เราย่างจุ่มซีฟู้ดเลยครับ ทั้งหมึกทั้งกุ้งเลยนะ เราย่างหมดเลย เพราะวัตถุดิบสดๆ ครับ ไม่ต้องแบบปรุงแต่งอะไรมากครับ แต่ว่าสดๆ นี่ครับ แค่เนื้อกับรสชาติของมันนี่ก็สุดเบอร์เลยครับ นี่กุ้ง กุ้งก็เราย่างมาด้วยครับ กุ้งเราย่างกลางๆ นะ ไฟอ่อนๆ นะ เลยครับ นี่ทำง่ายๆ เลยครับวันนี้ ปิ้งย่างง่ายๆ เลย หมึกเราย่างไฟแรงเลยนะครับนะ เพราะว่าหมึกมันเป็นหมึกสดนะครับนะ นี่ครับ ซึ่งในว่าไง เราย่างอันนี้เรามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ นี่มีพริก มีรากผักชี หัวหอมสักกลีบ หัวเทียมสักสี่ห้ากลีบครับ นี่ใส่เลย ใส่เลย ดีปลีสดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยมาแล้วนะ ใส่ความลงไป หัวเทียมสักสี่กลีบ ห้ากลีบ ถึงกับใส่หัวหอมสักหัวครับ ถึงกับรากผักชี รากผักชีนี่สักรากสองรากครับ ใส่ลงไปเลย ครับ ถึงเกลือ เราใส่เกลือลงไปก่อนนิดหน่อย ความลงไป ชิมเลยครับ ไอ้ยา นี่เลยครับ นี่มาเลยหมึกก่อน ยัง ไอ้ยาเลยครับ เนี่ย หมึกสดเราย่างไฟแรงนะ เพราะว่าถ้าหวานมันจะ เราแม่มันเหี่ยวเกินครับ ถ้าเหี่ยวเกินมันจะไม่มีความเด้งดึงเด้งดึง นี่เราจะย่างแบบกรอบๆ เลยครับ กินลองกิน ทีนี้ผมมาปรุงให้เลยก่อน พอเราทิ่มไปได้พอประมาณนึงนะ ใส่น้ำตาลทรายเลย ใส่น้ำตาลทรายไป บำลงไป รสชาติก็เอาตามความชอบเลยครับ ตามที่เราชอบเลย ชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานก็ตามที่ชอบเลยครับ แต่เครื่องปรุงมันพอประมาณนี้ครับผม ซึ่งอันนี้น้ำปลา เราค่อยใส่ทีหลังตอนเราใส่น้ำ พร้อมน้ำมะนาวนะครับนะ น้ำปลากับน้ำมะนาว เพราะว่าใกล้เคียงนะ ซึ่งเดี๋ยวพอเราทิ่มได้สักปันต้วน ได้ความละเอียดที่ตามที่เราต้องการแล้ว ก็นี่เรามาบีบน้ำมะนาวสดนะ เน้นว่าเป็นมะนาวสดอย่างเดียวครับ ใส่น้ำมะนาวสด ซึ่งใส่น้ำปลาก็เราชิมรสชาติอีกครั้งครับ ตามที่เราชอบเลยครับ นี่เลย เด้งๆ เลยครับ อีไอ้นั่นไหมครับ นี่วัตถุดิบสดๆ ครับ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมันเยอะครับ ซึ่งเราเนี่ยมีกี่ตอนนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเลยครับ ความเด้ง นี่ครับ วัตถุดิบสด เราไม่ต้องปรุงแต่งครับ นี่แบบนี้ก็ฟินเลยนะครับ ไอ้ยาพอแช่มีลงไปนี่คือเด้งเลย ครับ ก็เดี๋ยวน้ำจิ้มเสร็จ เรามาทำการชิมกันครับผม อันนั้นนี่เรามาชิมกันก่อนเลยว่าครับนี่ อียานี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เสร็จแล้ว นี่ก็จิ้มหมดเลย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่น้ำมะนาวครับ น้ำปลาเราใส่ประมาณเท่าๆ อย่างเดียวนะ ซึ่งเราชิมตามความชอบเลย นี่จุ่มครับ หมึกย่าง ทำการชิมครับผม อื้อหือ สุดเลย กุ้ง กุ้ง เด้งดึ๋ง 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 นี่น้อง อยากให้ได้ความสุกที่พอเหมาะสมครับ เนื้อจะกรอบหวานเด้งเลยครับ จุ่มเลย สุดเบอร์เลย